เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
และข้อสุดท้ายของ reading นี้นะคะ ข้อ 19 According to the news สืบเนื่องมาจากข่าวนะคะ Which of the following situations has been described as a youthquake? ข้อไหนนะคะ สถานการณ์ในข้อไหนที่ถูกอธิบายนะคะว่า youthquake นั่นเอง Choice ข้อแรก The increasing use of the term in 2017 เป็นถ้าบอกว่า increasing ก็คือที่เพิ่มขึ้นใช่ปะมันมาจากคำว่า increase นี่แหละ increase ตรงข้ามกับคำว่า decrease นะคะ อันนี้ก็ decreasing ที่ลดลงนะ เขาบอกว่าเป็นการใช้ที่เพิ่มขึ้นของคำนี้ในปี 2017 นะคะ ข้อที่ 2 The young voters support for the UK Labour Party นะคะ ก็คือเป็นผู้โหวตนะคะ voter นั่นก็คือ คนโหวตที่เป็นเยาวชนเนี่ย support การสนับสนุนนะคะ ต่อพรรคการเมืองของ UK นะคะ ข้อที่ 3 The use of Vogue magazine to describe a political event ก็คือเป็นการใช้นะคะ เป็นการใช้คำศัพท์เนี้ยของนิตยสาร Vogue เพื่อที่จะมาอธิบายเกี่ยวกับ political คือเกี่ยวกับการเมืองใช่ไหม event ก็คือเหตุการณ์นะคะ เหตุการณ์เกี่ยวกับการเมือง และข้อ 4 The election of more than 30 new leaders in France and New Zealand เป็นการเลือกตั้งนะคะ election ก็คือการเลือกตั้ง of more than 30 มากกว่า 30 new leaders ผู้นำใหม่นะคะ มากกว่า 30 คนในฝรั่งเศสแล้วก็นิวซีแลนด์นะคะ ข้อนี้ทวนคำถามเขาบอกว่าจากที่อ่านมาเนี่ย จากข่าวที่อ่านมา อะไรข้อไหนเป็นสถานการณ์นะคะ ที่ถูกเรียกได้ว่า ถูกอธิบายได้ว่ามันคือคำว่า youthquake นั่นเอง ก็คือประมาณว่า youthquake เนี่ยใช้ในสถานการณ์ไหนได้นะคะคำนี้ ข้อแรกเป็นคำที่เพิ่มขึ้นที่ใช้อย่างเพิ่มขึ้นในปี 2017 ป่ะ จริงๆแล้วอ่ะ ถ้าเราลองแปลคำถามดีๆนะ ข้อนี้มันก็เป็นข้อที่ถูกนะ แบบ มันคือข้อที่ความหมายมันก็ถูกจากที่ได้อ่านมา มันก็ใช่ใช้มากขึ้นในปี 2017 แต่ว่านะคำถามมันเนี่ย มันไม่ได้ถามอันนี้ มันถามว่าข้อไหน สถานการณ์ไหนนะคะ คือสถานการณ์ที่เราสามารถใช้ได้ใช้คำว่า youthquake ได้ ข้อนี้มันไม่ใช่สถานการณ์เลยด้วยซ้ำปะ มันคือเหมือนกับเป็นอธิบายว่า youthquake เนี่ยมันใช้ได้เพิ่มขึ้นในปี มีคนใช้อย่างมากขึ้นในปี 2017 ข้อนี้มันก็ไม่ตรงกับคำถามมันเนาะ ดู choice ข้อ 3 ค่ะ The use of Vogue magazine to describe a political event เป็นการใช้ของนิตยสาร Vogue นะคะ เพื่อจะอธิบายเกี่ยวกับเหตุการณ์ทางการเมืองเนาะ ใช่ปะ มันก็ใช่นะ เพราะว่า Vogue Magazine ก็คือใช้คำนี้เพื่ออธิบายเหมือนกัน แต่ว่ามันก็ไม่ใช่สิ่งที่เขาอธิบายอะเข้าใจปะ คืออันเนี้ยมันก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่เขาพูดถึง Youthquake อะเขาบอกว่าเออคำเนี้ยเขาใช้ในการอธิบายเหตุการณ์ แล้วเหตุการณ์อะไรล่ะ ถูกปะ คือข้อนี้มันถามว่าเหตุการณ์อะไรที่เขาใช้อ่ะ เออ มันไม่ใช่ข้อนี้นะ ข้อที่ 4 ก็เหมือนกัน The election of more than 30 new leaders in France and New Zealand ก็คือเป็นการเลือกตั้งของมากกว่า 30 คน ผู้นำมากกว่า 30 คนในฝรั่งเศสกับนิวซีแลนด์นะคะ นิวซีแลนด์ leaders แปลว่าผู้นำใช่ปะ leadership ก็เป็น noun เหมือนกัน อันนี้อาจจะเคยเห็นบ้าง แปลว่าความสามารถในการเป็นผู้นำเนาะ ข้อนี้ดังนั้นข้อนี้เนี่ย ตอบได้ข้อเดียวคือ choice ข้อ 2 ค่ะ เป็นเขาใช้ในสถานการณ์ the young voters support for the UK Labour Party นะคะ เป็นสถานการณ์ที่เยาวชนเนี่ยสนับสนุนนะคะ เป็นการสนับสนุนของเยาวชนที่มีต่อพรรคการเมืองของ UK นั่นเองนะคะ เราดูได้จาก paragraph ที่ อันนี้เลยเขาบอกอันนี้ไง อธิบายปรากฏการณ์ที่การสนับสนุนของเยาวชนที่มีต่อพรรค Britain's Labour Party นะคะ คือข้อนี้เอง ดังนั้นข้อนี้ตอบ choice ข้อ 2 ค่ะ เราอยากจะเพิ่มนิดนึงนะว่าทำไมถึงไม่ตอบ choice ข้อ 4 คือคำคำเนี้ยเราเห็น keyword หลักปะมันคือคำว่า youth ปะคือคำว่า youth แล้วก็ข้อ 4 เนี่ย เราจะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วมันก็มีอยู่หลัง อยู่ใน paragraph นี้ใช่ปะนี่ไงตรงเนี้ย the election of 30 something เนี่ย มันก็มีแต่จริงๆแล้วอ่ะ ถ้าเราไม่สามารถแปลอย่างนี้ได้นะ จริงๆคือมันแปลว่าการสนับสนุนของเยาวชนที่มีต่อพรรคการเมืองนี้ แล้วก็ที่มีต่อการเลือกตั้งเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ย keyword หลักของมันเลยก็คือการสนับสนุนของเยาวชน และด้วยความที่ใน choice ข้อ 4 เนี่ย มันไม่มีคำนี้ขึ้นมา ดังนั้น choice เนี่ยจึงไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องนะคะ ที่จะมาใช้ในเหตุการณ์สถานการณ์ที่ใช้คำว่า youthquake ได้นะหมายความว่าไม่มี keyword คำนี้เข้ามาเลย ดังนั้นข้อนี้ก็เลยตอบข้อ 2 เป็นข้อเดียวเนาะเรามาสรุปให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ Read the news report. London Oxford Dictionaries recognized the power of the millennial generation on Friday with its 2017 Word of the Year, Youthquake. ก็คือพจนานุกรม Oxford นะคะ ได้บัญญัตินะคะศัพท์ใหม่ที่เกี่ยวกับพลังของคนที่เกิดในยุค 1980 ถึง 2000 นะคะ ในวันศุกร์ว่าเป็นคำแห่งปีนะคะ ก็คือคำว่า youthquake นั่นเอง Oxford lexicographers say there was a five-fold increase in use of the term between 2016 and 2017. It is defined as a significant cultural, political, or social change arising from the actions or influence of young people. แปลว่าผู้เขียนพจนานุกรมออกซฟอร์ดเนี่ยก็ได้บอกว่ามันอ่ะมีการเพิ่มขึ้นในการใช้คำศัพท์เนี้ยเพิ่มขึ้น 5 เท่าเลยในระหว่างปี 2016 กับปี 2017 นะคะ It is defined มันให้เขาให้คำนิยามว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญทางวัฒนธรรมนะคะ ทางการเมืองแล้วก็ทางสังคมด้วยที่เกิดขึ้นจากการกระทำหรือว่าอิทธิพลของเยาวชนนะคะ young people. The word coined almost 50 years ago by Diana Vreeland, then the editor of Vogue magazine, has been used to describe phenomena including surging youth support for Britain's Labour Party and the election of 30-something leaders in France and New Zealand.
ก็คือคำศัพท์นี้ถูกสร้างเกือบจะ 50 ปีมาแล้ว โดยไดอาน่านะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยบรรณาธิการของนิตยสาร Vogue ก็ได้ใช้คำศัพท์นี้เพื่อจะอธิบายปรากฏการณ์ที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเกี่ยวกับการที่เยาวชนเนี่ยการสนับสนุนของเยาวชนที่มีต่อพรรคการเมืองบริเตนนะคะพรรคการเมืองอังกฤษ แล้วก็เป็นการสนับสนุนที่มีต่อการเลือกตั้งของผู้นำ 30 กว่าคนเลย แล้วก็ในฝรั่งเศสกับนิวซีแลนด์นะคะ Each year, Oxford University Press tracks how the English language is changing and chooses a word that reflects the annual mood. Oxford Dictionary's President Caspar Gatheru said, "Youthquake has yet to land firmly on American soil, but strong evidence in the UK calls it out as a word on the move." แปลว่าในแต่ละปีเนี่ยมหาลัยออกซฟอร์ดที่เป็นสื่อนะคะ ฝ่ายสื่อก็ได้ติดตามว่าภาษาอังกฤษมันเปลี่ยนแปลงยังไง แล้วก็ได้เลือกคำศัพท์เนี่ยเพื่อจะสะท้อนอารมณ์ในแต่ละปีนั้นนะคะ เขายังบอกอีกว่าพจนานุกรมประธานของพจนานุกรมออกซฟอร์ดเนี่ยก็ได้กล่าวไว้ว่าคำว่า youthquake เนี่ยมันยังไม่ได้ลงจอดอย่างหนาแน่นในบนแผ่นดินของอเมริกานะ แต่ว่ามันมีหลักฐานที่หนาแน่นในอังกฤษว่าเขาเรียกคำนี้ว่าเป็นคำที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ค่ะ และ reading นี้นะคะคำตอบก็คือข้อ 17 ตอบข้อ 3 นะคะ Youthquake word on the move นะคะ ข้อ 18 ตอบข้อ 4 นะคะ It refers to a shift in cultural norms influenced by young people นะคะ แล้วก็ข้อ 19 นะคะ ตอบ The young voters support for the UK Labour Party นั่นเองค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ไอติมกับความรู้นั้นคู่กัน เพราะดูความรู้เราก็ต้องกินไอติม